ฌานคือพลังงานที่มีประสิทธิภาพรู้จักกิเลสพวกเรานี่นนาเป็นคนที่เจริญจริงๆเจริญที่ว่านี่คือรู้จักว่าชีวิตเนี่ยมันควรจะได้อะไร เกิดมาเป็นชีวิตคนเป็นจิตนิยามเป็นสัตว์โลกที่ได้ชื่อว่ามนุษย์โซ่ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตปัญญาที่จะทำความเจริญได้ถึงขั้นรู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเรียกว่ารู้ทุก ในสัปปรพสิ่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสปปรรพสิ่งเนี่ยก็หมายความว่าสามารถรู้ทั้งอุตุนิยามรู้ทั้งพีชนิยามรู้ทั้งจิตนิยามรู้ทั้งกรรมนิยามรู้ทั้งธรรมนิยามแล้วก็สามารถปฏิบัติบรรลุธรรม บริบูรณ์สุดสมบูรณ์สุดจบสิ้นสุดได้ถึงขั้นหนึ่งถ้าจะเป็นคนอยู่ต่อไปจะเกิดแล้วเกิดอีกเกิดอีกเกิดแล้วกี่ชาติก็ตามก็จะเป็นคนหรือเป็นมนุษย์โซที่ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาจะเกิดมาอีกชาติกี่ชาติกี่ชาติถ้าบารรลุธรรมอรหันต์ขึ้นไปแล้ว จะเป็นคนที่จิตนิยามไม่มีตกตำ่ำจิตนิยามจะเที่ยงแท้อวินิปาตธรรมไม่ตกตำ่ำจะนิยตตะจะเที่ยงแท้ต่อความเจริญต่อความเจริญหรือทำแต่ดีอุสรสู้ปัสัมพทา ไม่ทำบาปอีกเลยจะเกิดอีกกี่ชาติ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 ก็ไม่ทำบาปจะวนเวียนเกิดยังไม่ปรินิพานเป็นปรโยสาราก็เกิดโดยที่เรียกว่ามีหลักประกันว่าเป็นจิตปิญญาณน,นี้อัตภาพนี้อรหันผู้ผ่านอารหันแล้วจะเกิดเป็นโพธิสัตว์อีกกี่ชาติก็ตาม ก็ไม่มีไปทําชั่วอีกแล้วกรรมมีแตก่กุศลเพราะได้ดับเหตุคือทำสร้างพลังงานบุญมีประสิทธิภาพสมบูรณ์แบบแล้วมันได้ตัดกิเลสค่ากิเลสบุญนี่มีปัญญาบุญเนี่ยต้องมีปัญญาตั้งแต่เป็นฌาน ชาญชาญสองจะตามสีนี่คือปัญญาปัญญาที่รู้จักตัวกิเลสรู้จักวิธีละกิเลสและก็กําจัดกิเลสไปได้อย่างแท้จริงจนหมดสิ้นกิเลสรู้จักกัตยาญานญาณที่มันจบแล้วสูงสุดแล้ว่ยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผู้มีบุญจึงจะรู้จักชาญชาญเป็น ภาษาของศาสนาพุทธแต่มันนานมาแล้วนานมาจกนกระทั่งพวกูดอเดรถีที่เป็นาศาสนา,าอื่นเนี่ยเอาไปใช้ของตนเองโดยไปใช้ของตนเองที่จริงก็ไปใช้แบบพุทธนั่นแต่มันเพี้ยนไปเพี้ยนไปจกนกระทั่งก็กลับกลายบนเวียนไปสู่อย่างเก่าคือความเสื่อมเป็นเดรฉีเป็นพวก ออกนอกพุทธไปจนกระทั่งครว่าฌาญมันก็มีอยู่ก็คือกลายเป็นว่าชานคือการเพ่งเมื่อผูดด้ใดได้ได้เข้าใจว่าชานนี่คือการเพ่งเพ่งจิตจดจอ่อเพ่งจิตเจะเจาะจุดจ,จับ จุดจับอะไรไว้นิ่งเป็นการบังคับจิตให้เป็นการบังคับจิตในตัวผู้นี้เป็นฌานผิดเพี้ยนเป็นมิจฉาทิฏฐิฌานของพุทธไม่ไปกำหนดไม่ไปบังคับให้จดจ่ออะไรเลยฌานคือปัญญาฌานคือรู้หมดเลยไม่ไปจะไปจดจอ่ออิสระเสรีภาพไม่ได้ไปบังคับอะไรธาตุรู้นี่มัน รู้แจ้งรู้จริงรู้สว่างรู้ครบรู้ละวรเลยนะี่ยรู้ความจริงตามความเป็นจริงหมดพอเข้าใจไหมตรงนี้อ่ะมันเก่งละเอียดลึกซึ้งทีง่มันตรงข้ามเลยเพราะงั้นฌานพิสัยนี้จึงเป็นอจินไตยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนจะรู้ความเป็นฌานที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบตามพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มันเป็นอจินไตยเป็นเรื่องที่ผู้ที่ถึงขั้นเป็นจริงมีจิตเป็นฌานจริงที่อาตมาพูดนี่เอาของตัวเองออกมาพูดแล้วอาตมาก็เห็นว่าเขาลงผิดฌานกันนั่นน่าสงสารที่สุดเลยแล้วก็ไปลงยึดติดเป็นหลงครูบาอาจารย์ไปหลงการเชื่อถือตามตามกันมาแล้วก็ผิดจต,ตามกันมา แล้วเราก็มาบอกใหม่ก็ไม่มีประต,โ,ตโคสะไม่มีการที่จะฟังฟังเสียงสองฟังสิ่งที่มันเอออันนี้มันต่างเออมันต่างแล้วมันไปอย่างไงมันน่าสนใจน่าจะพิจารณาแล้วก็ไปยังไงก็ทำแล้วเสร็จมันได้ผลยังไงถ้าติดตามดีดเอนะโอ้โหชาวโศกเนี่ยปฏิบัติตามที่จะมานํามาสอนแบบ แบบทิฏฐิของอาตมาแบบความเห็นความรู้ความชัดเจนแบบอาตมาแล้วพามาเป็นแบบที่แบบอาตมาพาเป็นพวกเราก็เกิดผลอย่างเงี้ยแล้วไปตรวจสอบตามพระเตปิดกตรงสารานิยธรรมหกไหมซึ่งมันยุคดีแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดได้ความเป็น ผลถึงขั้นสารารณยธรรมหกเป็นสังคมมนุษย์ที่มีอยู่กันอย่างมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนะแล้วก็อยู่กันอย่างมีลาบมีรายได้มีผลประโยชน์มีอะไรสร้างกันขึ้นมาก็เอามารวมกันเป็นกองกลางกินใช้ร่วมกันไม่ยึดไม่แบ่ง ว่าน,นี่เป็นของคนนั้นว่าน,นี่เป็นของคนนี้นของส่วนกลางแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อ้โหอัตมายิ่งพูดแล้วยิ่งภาคภูมิใจว่าธรรมะพุทธเจ้านี่ถึงวันนี้นี่ยังนำโลกุตตรธรรมสุดยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยเอามาประกาศเอามาอธิบายเอามาสัจยายให้ฟังกันแล้วเข้าใจแล้วมาปฏิบัติจนกระทั่งมาเกิดผล บรรลุได้พวกคุณมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่คนไม่บรรลุธรรมคนบรรลุธรรมทั้งนั้นน่ะเนี่ยแตมาพูดความจริงไม่ใช่ไปขี้ตู่ไม่ใช่ไปหลงอะไรหลงเลอะเทอะหลงบงมงายไม่ใช่เป็นสัจธรรมที่สุดยอดของมนุษย์นะซึ่งมันมีคุณธรรมที่มันยืนยันที่เอามาอ้างอิงเอามาให้ตรวจสอบ สอบจิตตนเองสอบพฤติกรรมตนเองสอบชีวิตตนเองสอบสังคมกลุ่มหมู่ตนเองว่ามันตรงตามพระอนุสาสนีตรงตามคำสอนของพระเจ้าไหมนะมันก็ยังทำได้อยู่ศาสนาพระเจ้าสองพันหร้อกว่าปีแล้วมันเสื่อมสุดๆจะหมดเลยโลกุตรธรรมไม่มีธรรมะของพระเจ้านั้นก็คือโลกุตรธรรม อันนี้นะเป็นพิเศษกว่าศาสนาใดๆในโลกศาสนาใดๆก็ไม่มีโลกุตตรธรรมนอกจากศาสนาพุทธและต้องสมาธิถิด้วยแม้เป็นพุทธก็ต้องสมาธิถิถ้าไมสมาธิถิก็ไม่มีโลกุตตรธรรมไม่มีอย่างที่เห็นๆกันนะ,ะจะเป็นหมู่ใหญ่ขนาดไหนก็ถ้าไม่เป็นก็คือไม่ใช่พุทธนะ ขออภัยแต่จะบอกว่าไม่ใช่พุทธก็ไมเชิงก็เป็นพุทธจะเป็นพุทเพียนนะไม่ใช่พุดแท้ๆอันนี้อาตมาก,ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็น้หรีรังเกียจกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือว่าไปกดคม่มรู้ถูกอะไรคนอื่นเขาก็ไม่ใช่เอาสัจธรรมมาวิจมมัยมาแจกวิพัฒน ให้ฟังว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้มันแตกต่างกันแล้วก็มาดูว่าอะไรความแตกต่างอันไหนมันควรอะไรมันไม่ควรเออเราควรจะเอาอันไหนอาตมาก็ยังเอ,อภาคภูมิใจกับพวกเรายังมีดวงตายังมีความเฉลียวฉลาดอาตมานี่สบายใจและภาคภูมิใจตงรงที่ว่าอาตมาแสดงธรรมเนี่ย แสดงทมประเภทที่ไม่ไปแหวะเปล่าเปลือมเอามาเอาอะไรล่อมาเอาอะไรหลอกมาหรือบอกว่าคุณมานี่เหมือนอย่างที่บูา้าท่านตรัสว่าเราไม่ได้สัญญาหรือว่าเราไม่ได้ไปบอกเอ่เ,เ,เ,เขาสัญญานั่นน่ะก็เธอว่าเธอมานี่แล้วเธอจะได้อันนั้นอันนี้อันน,น,นี้ไม่ได้ไปเซ็นสัญญาอะไรกับใคร เธอมาก็มาของเธอเองด้วยปัญญาด้วยความเฉลียวฉลาดของเธอเองลองอธิบายคำว่าความฉลาดดูบ้างความฉลาดนี่มีอยู่ในาศาสนาพุทธนั้นาศาสนาอื่นยังไม่มีความฉลาดมีแต่ความรู้ที่เป็นโลกีเท่านั้นอยู่ในกรอบของโลกี เป็นเชโกเป็นหนึ่งเอาฉะคือหกของเขาเนี่ยไปเป็นหนึ่งเป็นเอกเลยเอาสองอย่างของเขาหกเอาไปรู้แค่หนึง่งเอกเอกะเลยกลายเป็นเฉกหรือเชโกเนี่ยเลยกลายเป็นเฉกเป็นเชโก พยัญชนะก็คือฉะที่แปลว่าหกไม่มีหกเพราะคนจริงๆมีหกมีตาหูจมูกลิ้นกายใจหกใช่ไหมนี่เป็นสัจธรรมของคนมีหกแต่เป็นโง่รู้อยู่อันเดียวหรือแม่มาลืมตาเปิดทวารทัง ก็รู้มันอยู่แต่กรอบโลกีกรอบเดียวไม่ออกมาสู่กรอบหกกรอบที่จะรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรู้แต่ใจเขารู้แต่ใจแล้วคำว่ากายนี่แหละกายคือจิตเจตสิกจิตกายคือจิตวิญญาณมโนพระเจ้าก็ตรัสไว้ เราก็เคยเอามาอ้างอิงในพระธิดปิฎกฉบับสองร้อยสามสิบกายนีิถาคอไม่ใช่เเออออกายตถาคตเรียกว่าจิตหรือมโน,โนหรือวิญญาณเขาก็น่าจะสะดุดใจนะในพระธรรมปิฎกก็มีหลักฐานยืนยังยงนงั้นผู้ที่ศึกษาจริงๆอ่านเจอ,อน,นี้แล้วเอ๊ะพระพุทธเจ้าตรัดว่ากายเพราะอะไรเพราะว่า ชาวพุทธไทยนี่เข้าใจว่ากายนี่ไม่ใช่จิตแล้วกายไม่มีจิตร่วมด้วยกายคือสรีระกายคือร่างข้างนอกเท่านั้นก็เข้าใจว่ากายคือร่างข้างนอกเท่านั้นวันเมื่อเข้าใจว่ากายคือร่างข้างนอกเท่านั้นคนนี้ก็ไม่พ้นสักกายทาิฐิมิจฉามิจฉาทิถิในคําว่ากายแล้วกระดุมเม็ดแรกของโลกุตรตรธรรมพรุทธจาผิดเม็ดแรกเลย เพราะฉะนั we need. We need time, ้นเม็ดอ right ื่นๆผิดบดเม็ดอื่นๆก็ยิ่งบานปลายผิดบานปลายออกปลายใหญ่โตเลยใช่ไหมนะเพรานั้นผู้ที่จะเข้าใจฌานฌานก็ต้องประกอบไปด้วยสภาพที่มันมีนามรูปมีปัญญาทำงานร่วมกันเป็นสองสภาพเทวธรรมา มีสองทำงานร่วมกันอันหนึ่งคือธาตุวิญญาณธาตุรู้อีกอันหนึ่งคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วัตถุดินน้ำพลมหาภูตร,รูป,ปจนกรกะตั้งภูตคามจงกระตั้งถึงพีชคามจงกระตั้งถึงจิตนิยามเจตพูดไปถึงจิตนิยามไปถึงปานาไปถึงสัตต์ไปถึง ชีวะที่มันถึงขั้นจิตนิยามแล้วก็รู้กรรมนิยามการกระทำกับทุกสภาวะเลยโดยเฉพาะจิตนิยามนี่ยทำให้สุดท้ายศึกษาปฏิบัติจนรู้แจ้งว่าโอ้จิตนิยามนี่คือธาตุปรุงแต่งกันอยู่สองเพราะเราจะแยกธาตุนี้ได้อย่างไร มีปัญญารู้แจ้งรู้จริงอ๋อการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ทําให้มันดับไปแล้วดับอย่างถาวรดับอย่างแยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมไปก็ทําได้ว่าทำได้แล้วเราก็จะชัดเจนแล้วว่าโอ้ธาตุจิตวิญญาณที่มันเป็นธาตุคู่แล้วมันหลงคำว่า สุขนี่แหละเป็นตัวโง่ไอ้ตัวโง่นั่นแหละตัวไม่รู้นะ่ะอวิชชาตัวโง่นั่นแหละคือเป็นเหตุปัจจัยตัวคู่กันกันกบาธาตุจิตเพราะฉะนั้นจิตปัญญาที่มีตัวอวิชชาหรือตัวโง่ตัวาธาตุจิตคู่กันอยู่แยกไม่ออก ไม่รู้ไม่รู้จักไอตัวโง่มันเกาะอยู่กับตัวเรามันเนียนอยู่ในตัวเราเลยไม่ใช่เกาะเท่านั้นมันเนียนเลยไม่มีธาตุปัญญาที่จะมารู้ว่าไอ้เอเอไอ,อ้นี่สุขไอ้นี่ผีหลอกสุขนี่ผีหลอกมันไม่มีจริงเลยว่าผู้ใดเลิกสุขได้เข้าใจสุขได้มีปัญญาไม่สนใจแก่สุขไปเลยแก ที่แท้แก่ตัวทุกแท้เลยให้ข้าต้องมีธาตุสองนี่ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอยู่ในกาะละพระพผู้ติปปริพานพระอรหนันต์นึงหมดธาตุธาตุวิญญาณของอัตภาพของพระอรหันต์กลายเป็นธาตุดินไปเลยดินน้ำไฟลมไปสูญอยู่ พราะเราอัตมาอธิบายอย่างนี้เข้าใจไหมล้วคิดว่าทำได้อยังมีได้บางไม่ได้บางบางคนบอกได้บางคนบอกไม่ได้มันค่อยๆพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ทำได้เราแต่ก่อนนี้ยังเกี่ยวเกาะมีอะไรอาศัย เป็นนิสัยเป็นวิสัยเป็นอนุสัยอยู่เนี่ยมีสยะสยะน่ะอลัยอารย,ยะและก็มีอาสยะต้องอาศัยมันจนกระทั่งอยู่ที่ตัวเราเลยเป็นนิสัยไม่ใช่นิสัยเท่านั้นวิสัยวิสัยียนยก็ชชากจะเอาออกจากตัวตัวเองสยะเนี่ยยากละ ยิ่งเป็นหลงเป็นอนุสัยเลยโอ้โหทีนี้หนะักเทวนิยมเนี่ยเป็นพวกอนุสัยที่เป็นสยะที่เป็นสุขนิยมเป็นธาตุที่คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณอยู่กับผีหรือคุณเองคุณก็เป็นผีนั่นแหละหลอกตัวเองไม่จะหลอกใครหรอกหลอกว่าชีวิตนี้ก็ต้องมีสุข แล้วก็ได้ดิ้นรนอยู่นั่นนะไอ้ความดิ้นรนได้จะตักแสวงหาสุขจะต้องเสพสุขให้ได้ยาบี่สุดก็ทั้งลาบยอดสรรเสริญแล้วก็ละเอียดไปก็อัตตาสุขตั้งแต่มีกามมีรูปมีอรูปก็ไม่รู้จักรายละเอียดพวกนี้เลย พุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็สร้างพลังงานขึ้นมาเรียกว่าฌานเนี่ยเป็นพลังงานกองเพลิงใหญ่หรือไฟธาตุเตโชธาตุเพราะฉะนั้นพวกเดรธีไปเข้าใจผิดเป็นนั่งฌานเข้าออกฌานเข้าฌานออกฌานฌานศาสนาพุทธไม่เข้าไม่ออกเข้าๆออกๆเลยพวกเดรธี เขนึกว่าชาญคือจะต้องไปอยู่ในภพแล้วก็ทําให้เย็นไม่ใช่ชานนี่คือพลังงานชนิดหนึ่งที่สร้างจิตนี่้เป็นพลังงานชนิดนี้แล้วมันทําหน้าที่อะไรมันทําหน้าที่สองอย่างทําหน้าที่ทั้งร้อนและอบอุ่นเย็นเย็นอย่างพอดีพอดีอาศัยสุดท้ายชานอาศัย แต่ที่ใช้อย่างเต็มที่ก็ใช้เผากิเลสเลยถ้าไม่มีฌานหรือปัญญาฌานอยู่ที่ในปัญญาอยู่ที่นั่นถ้าไม่มีความรู้ระดับปัญญาระดับฌานสลายกิเลสไม่ได้เผากิเลสไม่ได้ทำลายกำจัดกิเลสไม่ได้ต้องพลังงานด้านที่มีธาตุรู้หน้ามันเลยจงกระตั้ง พระพุทธเจ้ามันไม่มีภาษาจะอธิบายแล้วกิเลมันรู้หน้าเห็นพระพุทธเจ้าแล้วเฮ้ยตถาคตเห็นหน้าเราแล้วรู้เราแล้วไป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 มันหนีหูตูบเลยหนีไปไกลริบเลยไม่กล้ารอหน้าไม่กล้าเข้าใกล้เลยมันมีธรรม,มริตรป,ปานฉะนั้นก็ใช้ภาษาพูดพูดได้เงีย่ยพูดที่มีสภาวะจริงเป็นปจัจจตังเวทิตโภวินยูหิ จึงจะพูดได้แล้วบรรยายเป็นภาษานี่าอธิบายเป็นภาษาไทยสื่อเป็นภาษาไทยง่ายๆไม่ใช่บาลีไม่ใช่ภาษาต่างประเทศไหนใดเลยภาษาไทยของเรานี่มาโดยั้งภาษาของพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเลยเนี่ยใช่ไหมจะรู้เรื่องดีทั้งนั้นเนี วัะฌานนี่คือพลังงานที่มันมีประสิทธิภาพรู้จักกิเลสเพราะมันมีปัญญารู้กิเลสวันเทวนิยมไม่รู้จักกิเลสเพราะเขาไม่มีการาจ,จะมาเผากิเลสทาลายกิเลสอะไรเพราะเขาไม่มีความรู้อันนี้ความรู้ของเทวนิยมไม่มีมันเป็นพลังปัญญาแทๆ้ๆเป็นความรู้พิเศษ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรูพ้พระพุทธเจ้ารือาศาสนาพุทธที่เป็นโลก,กุตระทเระท่านั้นมันพิเศษตอนนั้นจริงๆเลยไม่ใช่ว่าไปยกตนเองใหญ่ข่มเบงาศาสดาอื่นๆในๆดหรอกมันเป็นจริงๆเช่นนั้นนะมันไม่ใช่ความรู้ของชาวเทวนิยมโลกียะจะมารู้ได้เลยโลกิยะย,ยังไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความรู้ ที่ชื่อเรียกในภาษาไทยไทยว่าความฉลาดเทวานิยมนอโลกุตระวิชาตะวันตกาศาสนาพระเจ้าทั้งหลายไม่มีความฉลาดมีแต่ความรู้โลกียะฉลาดเป็นภาษาไทายที่เพี้ยนมาจากเชลยยตนะมันกล่อนมาจากคำว่าเชลยยตนะมาเป็นฉลาดเป็นดอนเด็กด้วยเชลยยตนะ รู้ความรู้ครบทวารหกแล้วก็จัดการจัดการกับทวารหกน,นี้ดับสุขดับทุกได้ด้วยเวทนาร้อยแปดเป็นเจตสิกเ,เวทนาเป็นเจตสิกคือเป็นส่วนย่อยของความเป็นจิตแยกย่อยไปโอ้ธาตุรู้มันเป็นอย่างนี้เก่งอย่างนี้เอาใช้ทั้งสัญญาทั้ง เวทนาตั้งสังขารเป็นเจตสิกสามแยกย่อยมาเรียนรู้จกนกระทั่งโอ้โหแยกเป็นเวทนาสองเวทนาสามเวทนาห้าเวทนาหเวทนา18เวทนา36เวทนาร้อยแปดพอเราเรียนแล้วอาตมาก็สาธยายแยกแยกฟังชัดเจนด้วย เพื่อที่จะให้รู้ว่าโอ้ความเป็นเวทนามันเป็นอย่างนี้แล้วมันทำงานด้วยสัญญาเป็นตัวกำหนดสัญญาเป็นตัวแยกแยะออกมาจากสังขารแล้วก็จัดการมาเป็นเวทนาอีกมาจากสังขารมาเป็นเวทนาเวทนาเกเวทนาแท้ จนตั้งเหลือเวทนาแท้เวทนาเ้ไม่มีพระอรหันต์หมดเวทนาเจบุญหมดบาปหมดไม่มีเป็นคนไม่มีบุญไม่มีบาปปุญญาปาปะป,ป,ปริคีโนเป็นคนกคน็ไม่มีบุญไม่มีบาปลแล้วและคนก็เข้าใจไม่ได้ว่าบุญคืออะไรบุญคือเพชรชาตบุญคือ กิโยตินตัดคอคนคนก็คือธาตุกิเลสนั่นแหละกิโยตินตัดคอกิเลสคือที่พูดในหมายความว่าไม่ได้ไปทำลายอะไรไปทำลายสิ่งที่ชัว่วต่ำข้อหมาก็ดีกิโยตินก็ทำลายคนผิดตัดคอคนผิดเครื่องมือฆ่างันคำว่าบุญนี่ใครอย่าไปอยากได้ ไปอยากได้มาทาไมให้มันทําบุญเนี่ยมันสําเร็จแล้วจกระตั้งมันไม่ต้องมีในเราอีกแล้วเป็นคนไม่มีบุญอีกแล้วแต่เป็นคนสุดยอดเห็นไหมความผิดเพี้ยนความเสือ่อมของศาสนาเข้าใจคําว่าบุญนี่ไม่ได้แล้วะแล้วคุณก็ทําพลังงานที่ให้มันเป็นฌานเป็นบุญคุณทําไม่เป็นเพราะคุณเข้าใจผิดแล้วว่าฌานเป็นยังไงบุญเป็นยังไงฌานคือทําตัวทําลาย แต่ชานี้เป็นสภาพสองทำลายด้วยเป็นปัญญาด้วยพอเป็นปัญญาก็เมื่อทำลายเสร็จหมดแล้วกิเลสหมดบาปหมดก็กลายเป,เป็นกุศลถาวรนเป็นกุศลถาวรเป็นกุศลที่ไม่ตกต่ำแล้วนิยตะและ้วมีแต่ดีท่าเดียวไม่มีทำชั่วอีกเลยไม่ทำบาปอีกเลย เป็นเครื่องอาศัยของมนุษยชาติธาตุาจิตของเราเนี่แหละแล้วเราก็ทําได้มันก็เป็นเครื่องอาศัยของเราไปแล้วก,ก็อยู่กับตัวเรากูจะเกิดอีกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติธาตุจิตตัวนี้ก็นิยตตาทาวรมีแต่จะเจริญไปอีกเดินบำเพ็ญอย่างอาตมาเป็นโพธิสัตว์เง่งบำเพ็ญไปไหนเป็นสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะปางนี้กับปางเจ็ดก็เป็นปางแปดปางเก้าของพระพุทธเจ้าไปให้ได้ จึงเอาของจริงที่เราเองมีนี่มาพูดมายืนยันไม่ได้อวดพูดของจริงใครไม่เชื่อก็ไปวิหาอะไรนะอัตมาพูดความจริงท่านม,มีสิทธิ์พูดความจริงใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนปัญหาอะไรอัตมาไปมาทำเพื่อจะให้คนเชื่ออัตมาทำความจริงไม่ใชมาทำให้คนเชื่อแล้วก็จะได้บริวารจะได้ลาบได้ยอดได้สรรเสริญไหม ส่วนมากเขาก็ด่าพวกคุณนี่ไม่ด่าอาตมาเพราะพวกคุณมีดวงตารู้ว่าโอ้โหด่าได้ไงแ้พวพท่านเนี่ยด่าไม่ได้แล้วแต่คนที่เขาไม่รู้พวกตาบวดบอดไม่กลัวเสือเขาไม่รู้ไม่รู้อะไรเป็นเสือตาบอดไม่กลัวเสือ แล้วก็เข้าไปให้เสืองำงำกินปเคี้ยวกินไปแล้วก็ตายแล้วก็เกิดแล้วก็มาให้เสือเสือกินปายแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าเขาถูกเสือกัดกินคือเขาถูกความโง่กัดกิน